สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะ ซึ่งเด็กๆทราบไปเลยว่าน้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากๆ เรามาดูกันนะคะ อ่าเด็กๆเคยเห็นรูปนี้ไหมคะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าแผนภาพนี้คือแผนภาพอะไร เด็กๆเคยเห็นไหมว่ามันคืออะไรเอ่ย มีทั้งน้ำดวงอาทิตย์แล้วก็ไปที่ก้อนเมฆแล้วก็ฝนตกลงมา อ่ะใครทราบบ้างว่าแผนภาพนี้คือแผนภาพอะไรตอบพร้อมกันสิคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ แผนภาพนี้เป็นวัฏจักรของน้ำนะคะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ อ่าเร็ว แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะคะว่าการเกิดวัฏจักรน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะ วัฏจักรของน้ำ จะเริ่มจากน้ำที่อยู่บนผืนดินไม่ว่าจะเป็นน้ำ น้ำในทะเล มหาสมุทร แม่น้ำลำธาร ทะเลสาบบึงคลอง นะคะ จะโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ อ่า น้ำโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรคะ จะ ระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ อ่า น้ำโดนความร้อนจะระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ อ่า ระเหยขึ้น จากนั้นไอน้ำจะควบแน่นเป็นละอองน้ำและรวมตัวเป็นเมฆ ต่อไปละออง ในเมฆมีละอองน้ำมาก อากาศไม่สามารถพยุงมันไว้ได้ มันจึงตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง เป็นฝนแล้วไปไหนต่อคะ อ่า เป็นฝนแล้วน้ำฝนก็ไหลสู่แหล่งน้ำ เช่นแม่น้ำลำคลองทะเล และบางส่วนก็ซึมเข้าไปใต้ดินนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะเรียกมันว่าวัฏจักรนะคะเด็กๆ ซึ่งวัฏจักรก็คือการหมุนเวียนนั่นเอง ไหนเรามาทวนอีกรอบสิคะ วัฏจักรของน้ำเริ่มจาก น้ำในแม่น้ำลำคลองหรือว่าในทะเลทะเลสาบมหาสมุทรโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์อ่าพอโดนความโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์แล้ว เกิดการระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ ระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ ขึ้นไปบนท้องฟ้าไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำและรวมตัวเป็นเมฆ รวมตัวเป็นเมฆค่อยๆขยายขยายขยาย พอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมฆไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ และมีซึ่งมีละอองน้ำมากเกินไป มันจึงตกลงมาเป็นฝน น้ำฝนก็จะไหลไปยังแม่น้ำลำคลอง ทะเลทะเลสาบและบางส่วนก็ซึมไปในใต้ดินนะคะ กระบวนการนี้เราจะเรียกมันว่าวัฏจักรน้ำนะคะ สำหรับภาระงานของวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ ให้ทำทั้งสองข้อเลยนะคะ ข้างล่างวาดรูปด้วยนะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่ม เดี๋ยวครูจะทำอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มนะ ให้นักเรียนทุกคนอัปโหลดรูปภาพลงไปในอัลบั้มนั้นนะคะ ส่งงานภายในเวลาบ่ายโมงนะคะ หรือว่า สิบสามนาฬิกานั่นเอง สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามสามารถถามได้เลย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย